เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอดีตนั่นเองนะจ๊ะในวันนี้ครับตู้เพิ่มโอกาสทางฝั่งของแสงเก่ามาแล้วนั่นเองครับไกรทองกับอนุบิสนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองเปิดกาชาให้กับ ID รองๆของเรานะครับเพราะว่า ID รองของเราเนี่ยยังไม่เคยมีทางฝั่งของไกรทองหรืออนุบิสเลยนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วในคลิปนี้ครับผมเล็งอนุบิสนะครับให้กับ2 ID ของผมก็คือ ID ที่ 3 และ ID ที่ 4 นั่นเองนะครับเพราะว่า ID 3 กับ 4 เนี่ยมียมทูตทั้ง2 ID แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายมทูตมาในธาตุมืดเก่าเนี่ยนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ผมก็เลยอยากจะลองแบ่งเปิดในตู้ของธาตุแสงเก่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า ID ไหนเราจะได้อนุบิสบ้างนั่นเองนะครับมี2 ID ให้เปิดในวันนี้นะครับผมมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปรับตั๋วกาชากันก่อนนะครับว่าเรารับได้จากที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับซึ่งก็มีจาก pass แหละนะครับแล้วก็ในภารกิจเปิดตั๋วนะครับฉลองครบรอบ 10.5 ปีนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดไอตั๋ว 10.5 ปีด้วยเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยเนาะ ID ลองๆนะครับก็คือเล่นและสะสมไว้อย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบเปิดแบบเร็วๆเลยนะครับตัวไหนใช้ได้ก็จะพูดว่าใช้ได้ตัวไหนปั้นได้ก็ปั้นได้ตัวไหนแบบย่อยก็คือย่อยนะครับพูดแบบง่ายๆกันเลยนั่นเองนะครับผมมา ตั๋วกาชา มีอีกไหมเอ่ย มี5ใบ โอเค5ใบครับแล้วก็เราไปดูภารกิจนิดนึงนะครับว่าเราต้องเปิดอีกกี่ใบเปิดให้ถึง70เนาะก็น่าจะหมดพอดีนะครับเราก็ได้อีก10ตัวนะครับจากตรงนี้นั่นเองนะครับปะตั๋ว 10.5 ปีเรามีค่อนข้างเยอะนะจ๊ะเราทำไมหมุนนี่แล้วเนี่ย โอ้ยทำไมมันชอบหมุนนี่ผมไม่เข้าใจยังเลยเวลาแบบอัดคลิปตอนแบบเช้ามืดหรือแบบตอนแบบฟ้าไม่สว่างแบบไม่เช้าๆนี่คือแบบเน็ตมันชอบหมุนจริงๆเลยนะครับไปโอ้โห50ใบเลยเหรอไปเอาแบบรวดเร็วเลยนะครับแบบไม่เกรงใจใครนะจ๊ะ ตัวนี้ไม่ควรปั้นนะครับง่ายๆเลย ตัวนี้โอ้ยเล่นได้นะตัวนี้140ครับไม่ต้องปั้นแต่เล่นได้ ย่อยทิ้งไปครับ โอ้ตัวนี้ stat วิ่งใช้ได้ครับ buff เพิ่มพลังโจมตีเนาะฝั่งเราจะตีแรงยิ่งขึ้นนะครับ ตัวต่อไปเลย กองข้าวเอาไว้วิ่งครับ140นะครับใช้ได้ อันนี้ stat วิ่งครับได้ครับ140เก็บไว้ได้ครับ ไอ้ตัวนี้ย่อยทิ้งไปเลยเก่าเกินไปนะครับไม่ควรเอามาเล่นแล้วตัวนี้เล่นได้ครับไฮเปอร์แม็กนะครับในลีกล่างๆเนาะปั้นได้เลยครับเป็น รถถังน้ำฝั่งธนนะครับฉายาของเขาเดนนิสครับย่อยทิ้งไปเลยเนาะไม่ค่อยเก่งแล้วอดีต meta โอ้โห พูดถึง ultra มันย่อยอันนี้ก็ต้องย่อยเหมือนกันนะจ๊ะคือมาทั้งคู่เลยโอ้ย ฮึบโอ้อาทิน่าเจสสิก้าตัวสวยมากครับแต่ตัวเก่ามากเนาะใช้ไม่ได้แล้ว หมวกแดงนะครับเซรี่ช็อตกันนะครับสามารถใช้ได้ในลีกเริ่มต้นเท่านั้นนะครับขึ้นลีกเพชรแล้วตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับถ้าใครอยากปั้นมาเล่นก็เอามาเล่นได้นะ damage ไม้ชั่วคราวในลีกเริ่มต้นนะครับแต่ลีกเพชรใช้ไม่ได้เนาะตัวนี้ย่อยทิ้งครับโอ้โหไม้แกมา8ดาวเลยเหรอเห็ดพิษครับใช้ได้ยันลีกเพชร1เลยครับปั้นไฮเปอร์แม็กได้เนาะมีโดนแน่นอนเท่ากับเกิดกับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ดีแล้วนะครับผู้บัญชาการมูล เจมส์นักเวทครับเมื่อก่อนตีกิลเลตดีแต่ตอนนี้ตีไม่ได้แล้วคริสโชมี buff สะท้อน damage นะครับแต่สะท้อนอะไรก็ไม่รู้ครับสะท้อนไม่ค่อยโดนเลย อันนี้โอ้โหอันนี้ก็ย่อยต่อไปฮะผู้บัญชาการมูล โอ้โหออก ultra บ่อยเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ย่อยทิ้งย่อยทิ้งครับไม่เก่งไม่เก่งตัวนี้ ฮึบ อ๋อลูกเสือเมอรี่ฮะลงน้ำก็ไปหมดแล้วตอนนี้ไม่ดีครับย่อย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  ฮึบอ่ะย่อยกันต่อครับตัวทีเล็กครับเซลลี่ทีเล็ก มิโกะโอมิโกะโคนี่นะครับเป็นตัวที่มี buff อมตะนะครับถ้าเลเวล140ใช้ได้เนาะถ้าใครไม่มี buff อมตะนะ ย้ำว่า140เท่านั้น โอ้ยสุดยอดตัวบินครับธาตุน้ำที่เราเคยทำคลิปที่เป็นตัวธาตุน้ำที่ควรปั้นนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ Hyper Max Ultra Max เล่นได้เลยครับยัน League Master ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ ในตัวกันบินตัวฟรีครับใช้ตัวอื่นดีกว่าจริง Work from home ว่าช่วงนี้ทำงานหนักเนาะนะครับไม่ต้องถึงเข้าโรงพยาบาลก็ได้ฮะย่อยทิ้งไป มากรุกครับ stage วิ่งใช้ได้ครับ140โอ้โหตัวนี้ก็ตัวเดิมอีกแล้วไม่เอา เฮ้ย รถเข็นไก่นะครับไม่ค่อยเก่งเนาะไม่มีอะไรเลย เดนนิสอีกแล้วนี่คือมันออกตัวดีเยอะอยู่นะไอดีนี้ โอ้โหทีเล็กเซลลี่ โหย่อยทิ้งเยอะแบบ ย่อยทิ้งประมาณแบบ 80% นะมีใช้ได้นิดเดียวเองอะ นักชิมไทเกอร์นะครับย่อยไป อีก10กว่าใบครับคนที่บินลูกโป่ง stage วิ่งใช้ได้ครับ140เนาะไม่ควรปั้น ไอ้เจมนักเวทก็เคยพูดไปแล้วโอ้โห อ๋อโอโทโร่ครับย่อยทิ้งไป ตัวนี้เคยเก่งนะ meta มาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เรื่องแล้วนั่นเองนะครับถ้าจะใช้ตัวนี้ใช้สล็อตดีกว่า ตัวนี้ไม่เก่งครับ อีก12ใบไม่เก่งครับย่อยทิ้งไป โอ้โห เฮ้ยดาวินชีไม่เห็นหน้าเลยเหรอดาวินชีสักตัวได้ไหมอ่ะซูเปอร์แบล็กตัวนี้ครับ combo ตัดแร่แล้วถ้าใครใช้อยู่ก็ปั้นได้ครับ Ultra Max Hyper Max ใช้ได้นะแต่ว่าค่อนข้างบางมากเลยนะครับโดนสกิดนิดเดียวก็ตายย่อยทิ้งครับมูล โอ้โหไม้ย่อยทิ้งอีกแล้วฮะไม่ต้องเอาไว้เลย เปลืองพื้นที่มากตัวนี้ก็เหมือนกันครับบาริต้า คนนี้ยิงเงินครับเหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งครับ skill คุณหลอกดาวอย่าไปปั้นมันเด็ดขาดเนาะเสียดายกบเสียดายของ อีก5ใบแดเนียลครับย่อยทิ้งไปตัวไม่ค่อยดี ชึบเช็คสเปียร์ stage วิ่ง140ได้ครับได้ครับ stage วิ่งนะ แมวกวักทองคำครับใช้อะไรไม่ได้แล้วลบย่อยทิ้งไป คิงแคปเอ็ดเวิร์ดนะครับถึงตำนานจะใช้ครับแต่บอกได้เลยว่าเขาใช้ทำคอนเทนต์นะจ๊ะไม่ต้องไปปั้นตามเขาเนาะเดี๋ยวหลวมเนื้อหลวมตัวนะจ๊ะย่อยทิ้งไปตัวสุดท้ายเป็น อ๋อย่อยเหมือนกันนะครับอยู่หมดไอตัวเซลลี่ผู้จิ๋วนะครับเดี๋ยวมารับตัวกาชากันจากการเปิด กาชานะครับโอ้โห10ตัวมาเลย มาเดี๋ยวแบ่งครึ่งเปิดเอานะครับเราจะแบ่งครึ่งเปิดเอาเนาะเพราะว่า เราเก็บเอาไว้ collabo ดีกว่านะครับแสงมืดเนี่ย ID นี้ก็มีหลายตัวที่แบบที่ดีๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอ collabo ดีกว่านะ ID 4นะครับมาเป้าหมายของ ID นี้ครับ ID 4ของเราก็คือตัวอนุบิสนะครับถ้าได้อนุบิสเนี่ยก็จะเกิดขึ้นไปอีกนะครับมาดูว่า ID นี้จะได้ไหมนั่นเองนะครับผมเอ้ยหรือเปิดบอสดีตอนนี้เพิ่มโอกาสบอสอยู่ID นี้ยังไม่ได้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยงั้นแบ่งเปิดบอส15เปิดอนุบิส15ดีกว่าแบบนี้ID นี้มีบาวล็อกแล้ว โอเคโอเคเลยฮะโอเคเลยไป เฮ้ยแต่ว่าเปิดบอสดีกว่าไหมอะบอสมันเป็นตัวใหม่นะเปิดบอสดีกว่า <laughs> ทุกคนเปลี่ยนคอนเทนต์ครับ cut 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 <laughs> เดี๋ยวเปิดอนุบิสเอาไว้เป็น ID 3แล้วกันID 3แล้วกัน ID นี้ขอแบบ ขอแบบเปิดบอสดีกว่าครับเผื่อได้บอสมา ID นี้จะเก่งขึ้นครับมา เอาให้หมดเลยแล้วกันครับทั้งหมด30ใบนะครับเดี๋ยวอีเวนต์เดือนนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับแล้วก็ยังมีพอเก็บได้อยู่นะ เฮ้ยบอส โอ้โห Super Blue Moon นะครับเซตขบวนการ5สีของ LINE Rangers เรานะครับถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับก็มี เซลลี่มูนตัวโคนี่นะครับแล้วก็บราวน์นะครับทั้งหมดเนาะ5ตัวที่เป็นเซตไอเจม่วงด้วยนะครับที่เป็นเซตขบวนการ5สีของ LINE Rangers ขบวนการเซนไตนั่นเองถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ไปลองดูในสมุดสะสมได้นะครับมันมีขบวนการเซนไตอยู่นะครับ5สีของ LINE Rangers นะ เฮ้ย โอ้โหโคนี่คีย์บอร์ดคุณพระคุณเจ้าครับไม่อยากเล่นดนตรีตอนนี้ <laughs> ไม่เอาสิขอบอสใหม่ได้ไหมอะบอสบอสบอส บอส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 เท่านั้นครับบอสมา บอส โจนโอ้โหเล่นน้ำมาเลยนะครับโอ้โห พร้อมลงน้ำมากไม่เอาสิตอนนี้น้ำกำลังท่วมอยู่ฮะให้กำลังใจสำหรับบ้านใครที่น้ำท่วมด้วยนะครับสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงดิบอสหรือว่าช่วงนี้คือแบบตลาดวายแล้วครับตอนนั้นคือแบบคนก็ได้กันเยอะมากเลยอะโอ้โหทหารยามไมกี้ เฮ้ยไม้ออกทหารยามไม้ออกแบบนี้นี่คือแบบหมดแล้วไม่มีเลยแล้วฮะน่าจะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ในคลิปนี้ ถ้าไม่ได้ก็สู้กันต่อไปนะครับเป็นแสงมืดเนาะแสงมืดเนี่ยเดี๋ยวมันกลับมาขายใหม่ได้ในแบบครั้งถัดไปนะครับในครั้งหลังเนี่ยก็จะมีโอกาสเอามาแบบเป็นแสงมืดเก่าใน มกราปีหน้านะครับก็กลับมาเหมือนกันสำหรับตัวบอร์ดนะครับอ่ะ5ใบสุดท้ายเนาะบูชายันให้กับอนุบิสแล้วกันอนุบิสครับขออนุบิส1 2 3กดไปที่ตัวเรนเจอร์ไปเลยฮะ5ใบ อนุบิสอนุบิส ตัวเดียวเลยออกไก่ทองนี่คือหาอะไรบอกตรง <laughs> ไก่ทองไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับโอ้โหแล้วมาออกเล่นน้ำซ้ำ30ใบค่ะ ID 4ครับก็เกลือไปตามระเบียบ <laughs> โอเคเดี๋ยววาร์ปกันไปใน ID ที่3ของเราแล้วกันไปเปิดกันต่อเนาะ เอาละมาต่อกันใน ID ที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับ ID ที่โอ้โหเรียกได้ว่าเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งปั้นบาล็อกขึ้นมาเป็น 9 ดาว max นะครับแล้วก็แบบโอ้โหโดน nerf ไปนะครับในเดือนนี้ซึ่งก็แบบเสียใจเหมือนกันนะครับ ID นี้เนาะบาล็อก9ดาว max ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น 9 ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับถึงจะมี 2 ตัวแต่ก็ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมแล้วแต่ก็ยัง damage แรงอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองหาอนุบิสกันนะครับถ้าได้อนุบิสมาใช้กับยมทูต9ดาว max ของ ID นี้เนี่ยน่าจะ OP นี่อนุบิส เอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับตั๋วกาชากันต่อนะครับมาไหนไปดูใน part กันว่าใน part เนี่ยเหลือตั๋วกาชากี่ใบกันบ้างนั่นเองนะครับไปดูกันเลย นะจ๊ะเอาหมุนอีกแล้วหมุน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 นี่คือแบบโหทำคลิปบ่นไปแล้วยังหมุนอีกเหรอ เอาล่ะได้5ใบตรงนี้ สายฟรีเนาะ ID 3 กับ 4 ผมนะครับจริงๆไม่ใช่แค่3กับ4นะครับ ID 2 3 4 ของผมเป็น ID สายฟรีหมดเลยนะครับแต่ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างโชคดีด้วยนั่นเองนะครับไปเรามาทำภารกิจเปิดกาชากันต่อนะครับมาเป็นตู้ 10.5 ปีก่อนเนาะไปเอาตั๋ว10 ใบ โอ้ยตัวตลกมาแล้วตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับมี buff มี damage นะครับมีเปลี่ยนร่างมีสะท้อนความเสียหายแล้วก็มีเพิ่มความกว้างของ skill ด้วยนะครับเป็นตัวที่ hyper max ultra max ครับเล่นได้จนถึงเพชร1เลยตัวนี้นะครับปั้นมาเล่นได้นะ ตัวนี้ย่อยทิ้งไปครับเกมรู้สึกไม่มีอะไรเลย โทษทีก็เช่นกันย่อยทิ้ง ต่อไป ย่อยทิ้งเหมือนกันครับนักสะสมไม่มีอะไรเลยนะครับเอาแร่เอาไว้แบบเอาไว้ลุ้นกบดีกว่าครับเอาพูดมากเกินไปครับแจกใบแดงใบเหลืองโอ้โหแจกทั้ง2ใบเลยเหรอทั้งแดงทั้งเหลืองเลย <laughs> คือแจกใบเดียวคือไม่พอใจแจก2ใบเลยทีเดียวโอ้โหคุณพระคุณเจ้าย่อยทิ้งไปครับแดนเนาะ นี่โจรสลัดครับย่อยทิ้งไปครับไม่มีอะไร เฮ้ย ตัวกันบินครับแต่ก็ใช้ตัวอื่นดีกว่าย่อยไปครับ เชิบโอ้โหเราปีเก่าไปฮะย่อยทิ้งไปเลยครับตั้งแต่3ก๊กเลย โอ้ยจระเข้ครับถ้าใครอยากจะใช้นะครับผมแนะนำว่า140 combo ตัดแร่ใช้ได้เนาะอย่าเสียกบไปปั้นนะครับมันไม่ค่อยเก่งไอ้มันไม่ค่อยถึกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตัวนี้เป็นตัวกันบินครับถ้าใครไม่มีตัวกันบินเลยก็ใช้ได้แต่แนะนำว่าไม่ใช้ก็ดีกว่า <laughs> ตัวนี้ ไม่ใช้ดีกว่าแหละไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับมันเป็นตัวกันบินที่แบบไม่ค่อยมีอะไรเลยนั่นเองนะครับผมปะ ไอ้หมุนอีกแล้วว่าตู้กาชาตอนแบบดึกๆนี่มันเป็นอะไรมันหมุนแบบ หมุนดีจังเลย dealer ครับย่อยทิ้งไปไม่มีอะไรเลยครับผม เฮ้ยสโนว์บอร์ดครับย่อยไปไม่มีอะไรครับ เฮิบไมกี้อีกแล้วย่อยไปครับย่อยเยอะเหลือเกินครับ โอ้โห dealer พูดว่าย่อยปั๊บมันมาทั้งสองร่างเลย โอ้ตายแล้วถ้าในตู้มีร่าง hyper ด้วยเนี่ยผมว่า dealer ก็ออก hyper ต่อ <laughs> เอ้ยแต่ว่านานแล้วนะที่เกมเราไม่มีร่าง hyper เนาะในตู้กาชานะครับมันน่าจะมีได้แล้วนะ แชมเปี้ยนบ๊อบ ชบโอ้โหย่อยทิ้งทั้ง2ตัวเลยบาวเคก็ย่อยไอ้บ๊อบก็ย่อยนะครับ แวมไพร์ย่อยได้เหมือนกันนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้โกงอะไร ย่อยทิ้งเหมือนกันครับโอ้โหมีแต่ตัวย่อยทิ้งทั้งนั้นเลยอ่ะ พิชโชฮะย่อยต่อไป ย่อยต่อโยมทูตไม่ใช่โยมทูตเทพสุดย่อยต่อย่อยต่อ ย่อยอีกไหมเห็ดพิษนี่เนี่ยน่ารักมากครับเนี่ยนะ ultra นะครับ hyper max ultra max ใส่โดนแน่นอนผมบอกได้เลยว่าปวดมากอันนี้เป็นสล็อตคนจนผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นร่าง max แล้วใส่โดนแน่นอนตัวนี้เป็นสล็อตคนจนนั่นเองนะครับใครไม่มีสล็อตอยากใช้ stun ไปโกงๆตัวนี้หวังพึ่งได้นั่นเองนะครับผม คนนี้เริ่มน้ำครับ buff อมตะทุกๆ2วิครับถ้าใครไม่มี buff อมตะก็ใช้ได้140เนาะ โอ้โหเดลิบดอนออกแต่ร่าง ultra เยอะจังเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหมันขน ultra มาแล้วหนาเนี่ยย่อยทิ้งครับ ย่อยต่อครับย่อยต่อเนื่องพอบ่นปั๊บเป็นร่าง8ดาวเลย <laughs> เขาได้ยิงกันครับเคยบอกไปแล้วนะครับย่อยไปเลยครับไม่มีความโกงไม่มีความเก่งอะไรเลย โอ้ยกู้ภัยอีกแล้วนะครับย่อยไปนะครับหรืออยากใช้ก็ได้เนาะ140ดุริยางนะครับ ถ้าใครอยากจะใช้นะครับเป็น combo ตัดแร่ก็ใช้ได้เป็นตัดแร่ระดับเริ่มต้นใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าอยากจะปั้น max เนี่ยผมแนะนำว่าให้กบมันเหลือเฟือจริงๆนะครับตัวนี้นะดุริยางกับจระเข้เนี่ยรอให้กบเหลือเฟือแล้วค่อยปั้นนะครับถ้ามีกบอยู่แค่10กว่าตัว20ตัวเนี่ยผมว่าไม่ควรปั้นเนาะ นี่เป็นไงในลีกระดับเริ่มต้นครับใช้ได้เลยนะครับลีกท้องก็ใช้ได้ตัวนี้ อัพดุริยางมาต่อฮะโอ้โหตัวดีๆเริ่มออกเหมือนกันนะ โอ้โห เทพแห่งสวรรค์นะครับซูสบาซูส โอ้โหย่อยต่อไปครับย่อย ดาวินชียังไม่ออกเลยเนี่ยเราเปิดไปประมาณ100ใบ ย่อยทิ้งครับไอชุดน้ำแข็งเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับตัวแบบเป็นตัวเกลือเนาะที่เกมเอาเข้ามา โอ้โหดาวินชีครับออกสักตัวหนึ่งได้ไหมนะครับบางคนแบบเฮ้ยพี่ผมเล่นมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะพี่แต่ผมไม่ได้ดาวินชีเลยอย่างเงี้ยเล่าปีครับเป็นตัวที่ออกแบบมาสวยแต่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้พี่แบบผมไม่ได้ดาวินชีเลยพี่อะไรเงี้ยโอ้ผมเปิดมานานแล้วอย่างเงี้ย ก็เห็นใจเหมือนกันนะบริต้าครับย่อยทิ้งไปก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับยังเหลือเวลาอีกเยอะเนาะในเดือนนี้นะครับอีกครึ่งเดือนยังมีโอกาสอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัวบอสใหม่นะครับโคนี่ใหม่มูนใหม่หรือเป็นดาวินชีหรือเป็นแบบตัวกันบินหมักลุกอะไรบางที่เราต้องการในตู้นี้นะครับ โอ้โหทหารยาไม้อีกแล้วย่อยทิ้งไปครับ คุณพระคุณเจ้าฮะมันคือแบบใจคอมันจะให้ย่อยทั้งหมดเลยหรือไงเนี่ย ตัวนี้ครับอย่าจำสลับกันกับบาวไฟนะครับตัวนี้มันเป็นบาวไม้นะครับคนละตัวกันเนาะอย่าจำผิด โอ้โหชงกาแฟมาเลยถึงตัวนี้จะมี skill ทะลุอมตะนะครับ skill รวบแต่ก็ไม่ใช้เนี่ยไม่เคยได้ผลนะครับใช้ไม่เคยได้เลยนะครับ อ่ะย่อยต่อไปฮะย่อยกันเรื่อยๆเลยอีก17ใบ ตลก3โอเคนะครับเอาไว้ทำเป็น Ultra Max ใช้ได้นะครับตัวนี้เนาะเป็นเจมม่วงผสมกับสล็อตได้เลย เอาละเป็นแมวกวักนะครับย่อยทิ้งไป โอ้โห สตีฟอีกแล้วนะครับ อ่ะดาวินชี ไดโนเสาร์นะครับตัวนี้มี combo เลยครับแต่ก็มันเก่ามากแล้วเนาะ combo มันจะไม่ค่อยติดนะครับย่อยก็ย่อยทิ้งไปอ่ะย่อยต่อไปฮะโคนี่โอ้โหตัวย่อยเยอะมากครับ Work from home อีกแล้วครับย่อยต่อไป อีก11ใบโอ้โหออก 3-4 ตัวแล้วเนี่ยเฮ้ยครับแสดงว่าเกมอยากให้เราปั้นตัวนี้เป็น hyper max จริงๆเอามาเล่นนะครับจริงๆแล้วบอลตัวตลกนะครับ ultra max จะดีที่สุดเนาะเพราะว่าเปลี่ยนร่างมันจะนานกว่าปกตินั่นเองนะครับ เฮ้บ นะครับโอ้โหย่อยทิ้งให้หมดเลยเมื่อกี้โททีก็ย่อยไอ้ werewolf นี่ก็ย่อย เลื่อนหิมะก็ย่อยครับยังไม่เข้าหน้าหนาวเลยอย่าเพิ่งมาตอนนี้ ใครที่ไม่มีสายพลังที่แบบถึกๆนะตัวนี้140ผมว่าใช้ได้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตามันเนาะมันอยู่ในตัวเขาวงกตด้วยตัวนี้ โอ้โหแคชเชอร์นะครับ ไม่เอาสิตัวอะไรก็ไม่รู้5ใบสุดท้ายโอ้โหตามมาด้วยบาวทาสีย่อยกันต่อไปครับ ย่อยกันแบบโอ้แล้วได้ตัวซ้ำย่อยกันยาวๆเลยฮะ เอาต้าเลยไหม <laughs> แปดดาวออก2ตัวแล้วออกเอาต้าเลยไหมอีกตัวนึง โปรหิตตัวนี้สามารถจับได้ใน stage หลักใน stage พิเศษนะจ๊ะก็เอาไว้ทำพีรอยก็ได้เนาะ อัศวินย่อยทิ้งครับแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น โอ้โหแวมไพร์นะตัวย่อยคือแบบเยอะมากรับตั๋วอีก10ใบครับ ID นี้ก็มี30เช่นกันเอาเปิดหมดเลยแล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะแบ่งเนาะแต่แบบไปมาไม่แบ่งแล้วนะฮะเพราะว่ามันยังมีแบบตู้ไอ้บอสใหม่อยู่นั่นเองนะครับแต่ ID นี้อยากได้ ไอตัวนี้มากกว่านะครับอยากได้อนุบิสมากกว่ามาเดี๋ยวแบ่งเปิดครับอนุบิส15ใบแล้วก็ไอบอสใหม่15ใบนะครับไปอนุบิสนะ ID นี้15ใบครับอนุบิสจงออก ถ้าได้อนุบิสมา ID นี้โอ้โหยมทูต9ดาว max แล้วถ้าได้อนุบิสมาป่วนเพิ่มโอ้โหสายพลังแสงมืดตัวตึงตัว top ของเกมนะครับเรียกได้ว่าโหดขึ้นเยอะเลย เด็กประถมเมื่อไหร่จะขึ้นมัธยมเมื่อไหร่จะขึ้นมหาลัยจ้าฮะยังประถมเป็นปี2ปีแล้วเนี่ย <laughs> บาร์ประถมน่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วบ้างนะครับโอ้นานมากเลยมาพร้อมในตัวเซลลี่เด็กอนุบาลนะครับตัว reset skill ของธาตุแสง เอาชุดนอนไปเลยนะครับอ่ะชุดนอนแต่ไม่ได้นอน5ใบสุดท้ายของอนุบิสนะจ๊ะเราจะแบ่งเปิดเป็นครึ่งๆโหคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรนะครับก็อดทนดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมอาจจะพูดมากไปเนาะ <laughs> เฮ้บโอ้โหไม่ออกอ่ะอนุบิสไม่เป็นไรเราเปลี่ยนตู้เลยครับเราเปลี่ยนตู้แบบกระทันหันครับสลับตัวละครสลับหน้าโหลดแบบ ชึบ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 แล้วเราก็กดเลยนี่ให้เกมมันแบบให้เกมมันงงหน่อยนึง <laughs> สูตรอะไรกันนี่ให้เกมมันงงหน่อยนึงนั่นเอง เปิดกาชากันนะครับได้บอสใหม่ก็ยังดีนะครับบาวล็อก2ตัวถ้าได้บอสมาเพิ่มโอ้โห แดงเลยนะครับกบแดง8ดาวโอ้ย7ดาวโอ้โห ถ้าได้บอสมาเพิ่ม ID นี้ก็จะแรงขึ้นนะครับตอนนี้บาวล็อก2ตัวไปแล้วนะ เอาล่ะ อีก10ใบอีก2รอบ จะออกหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้ตัวบอส โอ้โหบอสทำงานหนักเกินไปอะ เอาละ5ตัวสุดท้ายครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราก็ยังมีโอกาสเปิดมันหามันได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ก็ได้เช่นกัน ใกล้สุดนะถ้าใกล้สุดก็คือปีใหม่ถ้าใครพลาดไอ้บอสรอบนี้อ่ะเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะถ้าใครพลาดทางฝั่งของไอ้บอสรอบนี้นะครับในเดือนนี้นะครับเราสามารถไปเจอบอสอีกทีนึงนะครับได้ในเดือนมกราคมก็คือตู้โคตรแสงโคตรมืดนั่นเองนะครับตู้โคตรแสงโคตรมืดเนี่ยจะไม่มีตัวบินคริสต์มาสในปีนี้นะครับปีหน้านะ โคตรแสงโคตรมืดในปีหน้ามกราปี 2025 เนี่ยนะครับก็จะไม่มีตัวบินคริสต์มาสนะครับในท้ายปีนี้นะครับตัวฮาโลวีนของปีนี้นะครับที่มาในเดือนถัดไปเนี่ยก็จะยังอยู่ในตู้ของโคตรแสงโคตรมืดด้วยนั่นเองนะครับไอตัว บอสโจรเนี่ยไอตัวบอสหัวขโมยเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปเพื่อโอกาสได้นะครับในโคตรแสงโคตรมืดในตอนมกราในตอนอีเวนต์ปีใหม่ได้นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมเกลือ2 ID แบบเต็มๆนั่นเอง